การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนเมื่อพี่ถูกตำรวจไล่ตาม ตอนแรกอ่ะพี่จะมาบอกคุณตำรวจว่าพี่ขับรถไม่เป็นแล้วก็ไปชนคุณป้าเสื้อชมพู แต่พอมาถึงสถานีตำรวจอ่ะจู่ๆคุณตำรวจก็ไม่พูดไม่จาวิ่งเข้ามาจะทำร้ายพี่อย่างเดียวเลย พี่ไม่มีทางเลือกแล้วครับน้องๆ ก็เลยต้องเอามอเตอร์ไซค์ของคุณตำรวจอ่ะขับหนีออกมา แต่ว่าอยู่บนมอเตอร์ไซค์อ่ะดูไม่ปลอดภัยเลยโอ๊ยโดนรถตำรวจผีชน โอ้โห ดีนะเกือบตาย โอ้โห ตอนเนี้ยพลังพี่เหลือแค่ขีดเดียวแล้วครับน้องๆ พี่หนีขึ้นมาอยู่บนรถพยาบาลก่อน รถพยาบาลน่ะเป็นรถคันเดียวที่ไม่มีวันคว่ำครับ ไม่ว่าจะชนขนาดไหน ชนรุนแรงแค่ไหน รถพยาบาลน่ะเขาก็จะพลิกกลับมาแล้วก็วิ่งได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนี่แหละสิ่งที่พี่จะใช้พาหลบหนี รถพยาบาลนี่แหละ แต่เอไม่มีวันคว่ำแล้วรถพยาบาลจะระเบิดได้หรือเปล่าเนี่ย พี่ว่าคงไม่ระเบิดหรอก เพราะขนาดคว่ำมันยังไม่คว่ำเลย ยังไงซะรถพยาบาลน่ะก็ต้องเอาไว้ช่วยผู้ป่วยอยู่แล้ว โอ้ยไอ้รถตำรวจผีนี่มันเกะกะแล้วก็เต็มเมืองไปหมดจริงๆ และไอ้พวกเนี้ยก็ตามไม่เลิกเลย ไม่ว่าเราจะหนีไปไหน ถ้าพวกมันน่ะคิดจะตามเรา มันก็จะตามเราไปเรื่อยๆ แล้วรถตำรวจเอ้า อย่าบอกนะกำลังจะพูดชมรถพยาบาลอยู่เลย จู่ๆรถพยาบาลก็ระเบิด ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ไปทางนี้เหรอ รถจักรยานของเด็กเหรอ ไม่ดีหรอกมั้ง อ่ะ นั่นไง รถ เอส ยู วี เอาล่ะ เอาคันนี้ดีกว่า เฮ้ย เกือบจะแย่ไว้แล้ว เพราะป้าเสื้อชมพูแท้ๆเลย นี่แน่ นี่แน่ ไอ้พวกตำรวจ หน่อยแน่ ตามอยู่นั่นแหละ มีทางเดียวอะครับน้องๆ ถ้าพี่จะหลบหนีจากพวกตำรวจพวกนี้ได้ นั่นก็คือต้องจัดการพวกมันให้หมด แล้วตอนเนี้ยพวกตำรวจอะที่เป็นคนเนี่ยน่าจะหมดไปแล้วครับ เหลือแค่เจ้ารถตำรวจผีคันเนี้ยที่ตามพี่ไม่หยุดเลย ตามอยู่นั่นแหละ อืม แบบเนี้ยต้องจัดการมันก่อนหรือเปล่า เอ๊ะ ยังมีตำรวจเหลืออยู่เหรอเนี่ย จัดการเลย เอ้า โดนรถตำรวจผีชนซะเอง <laughs> นี่แน่ นี่แน่ รถตำรวจผี ทำไมพลังมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ชนตั้งหลายทีแล้ว พลังลดไปเหลือตั้งครึ่งนึง นี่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  เหยียบซะเลย ถอยไปอีกทีนึง เอ้า ควันขึ้นแล้ว แบบนี้มีเฮสิครับ รถตำรวจผีก็รถตำรวจผีเถอะ เจอชนเข้าไปแบบเนี้ย ต่อเนื่องต่อเนื่องกันน่ะ ยังไงอ่ะ มันก็ไม่รอดหรอก นี่แน่ ชนอีกทีนึง แล้วก็ถอยมาชนอีกสักทีนึง แล้วก็เดินหน้าไปชนอีกสัก อ้าว มันหลบได้เหรอเนี่ย อยู่ไหน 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 รถเบี้ยวไปหมดแล้วตอนเนี้ย รถตำรวจผีเข้ามาเลย นี่ ชนจังๆอีกสักหนึ่งที แล้วก็ถอยมาชนอ้าวหายอีกแล้วไวจริงๆเลยมันอาจจะรู้ตัวก็ได้ครับน้องๆว่ามันน่ะกำลังจะไม่ไหวแล้วนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวให้คุณป้าช่วยชนนี่รถคุณป้าสีน้ำเงินมาช่วยพี่ชนรถตำรวจผีด้วยครับแล้วพี่ชนอีกทีหนึ่งน่าจะระเบิดแล้วล่ะ ไปซะเจ้ารถตำรวจผีไปลงนรกนี่ระเบิดตุ้มไปแล้ว <laughs> ฮ่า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 เอ แต่ในรถตำรวจผีเนี่ยมีใครอยู่หรือเปล่านะทำไมมันถึงตามเราไม่เลิกเลยหรือว่าจะมีตำรวจอะที่ไม่พอใจเราอยู่อยากรู้ก็ต้องนั่งพรมเข้าไปดูสิครับน้องๆลองนั่งพรมเข้าไปดูในรถตำรวจผีกันว่าในรถตำรวจผีอะอันที่จริงแล้วมีใครแอบซ่อนอยู่เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเข้าไปเลยแล้วก็กดซูมเข้าไปให้เห็นข้างในรถกันจะๆอ่ะอ้าวเออรถตำรวจผีหายไปแล้วอย่าบอกนะว่ารถตำรวจผีก็คือผีจริงๆ